สวัสดีครับ พบกับสุดเด็ด 7 อันดับ ว้าว โดนใจอีก EP หนึ่งแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ยังว่ากันด้วยเรื่องอาหารเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเรายังต้องรับประทานอาหารกัน 3 มื้อ 4 มื้ออยู่ทุกวันอยู่แล้วนะฮะสำหรับช่วงนี้ก็ยังทำงานอยู่กับบ้านนะครับหมูแสนดีก็เลยเอาเรื่องอาหารที่เราต้องสั่งออนไลน์ครับ มาเล่าสู่กันฟัง ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับทุกคนร้านอาหารเนี่ยเปิดแล้ว แล้วก็สามารถที่จะนั่งรับประทานกันได้ แต่ว่าจำกัดจำนวนอยู่นะครับ เราก็ต้องมาพึ่งเมนูออนไลน์เหมือนเดิมสำหรับช่วงนี้นะครับคนไทยก็ต้องช่วยคนไทยด้วยกันครับสนับสนุนสินค้าที่ขายออนไลน์นี่แหละครับดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยอยู่กับบ้านด้วยนะครับเราก็เลยมองกันว่าเฮ้ยเมนูอะไรดีล่ะที่แบบว่าสั่งง่ายแล้วก็มากินง่ายๆนะครับนั่นก็คือหมูนั่นเองครับหลากหลายเมนูเลยครับของหมูนะครับว่าทำอะไรอร่อยได้บ้างนะฮะเรามาเล่าสู่กันฟังดีกว่าครับ7เมนูหมูออนไลน์สุดอร่อยครับ มากันที่เมนูแรกเลยนะครับของหมูอร่อยออนไลน์ครับเราขอแนะนำนะฮะหมูปลาร้านั่นเองครับ ฮิตมาพักใหญ่แล้วนะครับแต่หมูปลาร้าเจ้านี้นะครับที่เราสั่งมาเนี่ยเป็นหมูปลาร้าของเมืองทองธานีครับเขาขายอยู่ในตลาดบุญเจริญไนท์มาร์เก็ตนะครับลองเข้าไปดูได้นะครับที่ Facebook หมูปลาร้าสายซิ่งหรือไม่ก็สั่งทางแอปพลิเคชันต่างๆไม่ว่าจะเป็น Grab Line Man Robinhood นะครับได้หมดนะครับเด็ดของเขาเนี่ยมันอยู่ที่น้ำจิ้มสูตรปลาร้านี่แหละครับที่มันกลิ่นหอมมากนะฮะแล้วก็เนื้อหมูของเขาก็ย่างแบบว่านุ่มเหลือเกินนะครับอยากให้ลองรับประทานดูครับเพราะพวกเราสั่งมาแล้วเนี่ยทีมแสนดีมีสุขการันตีนะฮะว่ามันเด็ดจริงๆครับยกให้เป็นเมนูอร่อยออนไลน์หมูออนไลน์ของเราครับ มากันที่เมนูที่ 2 ของกลุ่มหมูอร่อยออนไลน์นะครับเราขอยกนิ้วให้ครับหมูฝอยกรอบดอนเมืองเลยครับไม่ไกลนี่เองฮะอยู่ในกรุงเทพสั่งกันได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชันต่างๆนะครับแล้วก็เข้าไปในเพจของเขานะครับหมูฝอยๆนะครับ มีทั้งหมูฝอยกรอบหมูฝอยนุ่มแล้วก็พวกหมูสวรรค์นะครับรสชาติเนี่ยพอดีมากเลยนะฮะความพอดีของเขาเนี่ยสำหรับตัวผมนั้นก็คือว่าเค็มหวานกำลังพอดีที่เด็ดของเขานะครับก็คือว่าเขาบอกว่าใช้หมูล้วน 100% ครับไม่เจือปนอะไรแปลกปลอมลงไปเลยนะครับและที่สำคัญครับมารับประทานกับข้าวต้มข้าวเหนียวข้าวสวยได้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นกลุ่มของหมูฝอยกรอบฝอยนุ่มอะไรพวกนี้นะครับและที่สำคัญครับเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานถึง3เดือนเลยนะครับรสชาติยังคงที่คงเดิมครับลองชิมกันดูนะครับเหมือนผมที่ประทับใจเขาจริงๆ สุดเด็ด 7 อันดับว้าวโดนใจ เมนูหมูอร่อยออนไลน์ครับเมนูที่ 3 ของเรานะครับก็คือหมูแดดเดียวโคตรอร่อยนนทบุรีครับเจ้านี้เขาอยู่ที่บางใหญ่ครับเราก็สามารถสั่งได้นะฮะทางออนไลน์เช่นเดิมครับไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือเพจของเขานะครับความอร่อยของเขามันอยู่ที่ความสดครับสามารถสั่งได้ทั้ง2แบบนะครับทั้งแบบหมูสดครับก็คือว่าแช่เย็นมาแล้วก็ส่งมาให้เราที่บ้านในวันรุ่งขึ้นกับที่เขาทอดสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือสั่งมาพร้อมรับประทานได้เลยนะครับความเด็ดของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ไม่เหนียว ไม่เค็ม หมูนุ่มครับแล้วก็รสชาติทั้งหมดเนี่ยกลมกล่อมพอดีเลยนะครับรับประทานกับข้าวหรือกับข้าวเหนียวอะไรก็เด็ดจริงๆนะครับอยากให้ลองดูและที่สำคัญเขาบอกว่ามันสามารถเก็บในตู้เย็นได้ 1-2 สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับลองสั่งมาดูนะครับหมูแดดเดียวโคตรอร่อยนนทบุรีครับ มาที่เมนูที่ 4 ครับหมูยอห่อใบตองมาไกลจากอุดรธานีกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้นะครับเพื่อนของหมูแสนดีแนะนำมาครับเราก็เลยลองเข้าไปสั่งดูนะครับแล้วก็ต้องติดใจจริงๆนะครับเพราะว่าที่สำคัญเลยนะครับมันมีความเป็นหมูยอโบราณนะฮะก็คือว่าได้กลิ่นหอมของใบตองและรสชาติเนี่ยมันจะมี บอกไม่ถูกอ่ะมันมีกลิ่นอายบางอย่างนะฮะที่ทำให้นึกถึงตอนเด็กๆที่เราได้กินหมูยอนะครับและเมนูของเขานะฮะไม่ว่าจะเอาไปทำยำไปลวกไปต้มหรือแม้กระทั่งทอดเนี่ยมันเด็ดจริงๆนะครับเป็นเนื้อหมูล้วนๆที่แบบว่าแทบจะไม่มีแป้งผสมอยู่เลยนะครับอยากให้ลองสั่งมาดูครับไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee หรือไม่ก็ลองเข้าไปที่เพจของเขาได้นะครับที่เราขึ้นไว้ตรงนี้นะครับหมูยอห่อใบตองอุดรธานีครับ มาที่เมนูที่ 5 กันเลยครับไปไกลถึงภาคใต้เลยครับจังหวัดตรังครับและจังหวัดตรังทุกคนต้องนึกถึงหมูย่างเมืองตรังนั่นเองครับ ตอนแรกนะฮะเราคิดว่าเฮ้ยจะสั่งออนไลน์ได้เหรอหมูย่างเมืองตรังแล้วความหอมอร่อยของมันจะหายไปหรือเปล่าปรากฏว่าครับสั่งมาแล้วนะคะแล้วก็ต้องติดใจครับจะต้องสั่งใหม่ครับเป็นหมูย่างเมืองตรังก็คือโกเพราหมูย่างเมืองตรังนั่นเองครับ เรารู้จักโกเพราหมูย่างเมืองตรังก็ฮะเพราะว่าน้องคนหนึ่งนะครับที่เป็นเจ้าของเพจไปดีนะครับที่เราขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับแนะนำมานะฮะเราก็เลยได้ลองสั่งมาดูนะครับโอ้มันมีความเป็นหมูย่างเมืองตรังอย่างแท้ทรูนะฮะสั่งมาแล้วเมนูก็ทำหลากหลายนอกจากที่เราจะรับประทานโดยการจิ้มกับน้ำจิ้มแล้วนะครับเราก็ดัดแปลงไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับรสชาติของหมูย่างเมืองตรังนะครับแทบจะคงเดิมเลยนะครับก็คือมีความกรอบนอกนุ่มในครับแล้วก็กลิ่นและรสของเขาเนี่ยแทบจะคงเดิมถึงแม้ว่าเราจะสั่งออนไลน์มารับประทานก็ตามนะครับอยากให้ลองดูครับ มาถึงเมนูที่ 6 กันนะครับ เมนูที่ 6 นี้มาจากสกลนครครับ นั่นคือแหนมกระดูกอ่อนสกลนครนั่นเองครับ เมนูนี้ถือว่าสุดยอดจริง ๆ เลยนะครับ เพราะครั้งแรกที่เราสั่งออนไลน์มานะครับ เปิดกล่องครั้งแรกทนไม่ไหวครับ ก็ต้องประเดิมเลยนะครับ เราไปทอดครับ แล้วก็มารับประทานพร้อมกับเครื่องเคียงนะครับ ปรากฏว่า โอ้ยิ่งอร่อยเข้าไปอีกนะฮะผสมกับพวกทั้งหัวหอมซอยกระเทียมนะครับพริกสดนะครับแล้วมีขิงอะไรต่างๆนิดนึงนะโอ้โหกินแล้วมันเป็นแหนมทรงเครื่องที่สุดยอดจริง ๆ เลยนะครับ อยากให้ลองรับประทานดูนะครับ มาไกลจากสกลนครนะฮะแล้วเขามีเคล็ดลับด้วยนะครับว่าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยอาจจะต้องเก็บไว้นานนิดนึง 4-5 วัน แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนก็แค่ 2-3 วันครับที่จะพร้อมรับประทานนะฮะแต่ถ้าหน้าฝนก็ประมาณ 3-4 วัน อันนี้ลองสอบถามจากทางพ่อค้าได้ครับว่ามีวิธีการรับประทานหรือวิธีการจัดเก็บ ยังไงบ้างนะครับ แต่อยากให้ลองจริง ๆ ครับ มันสุดยอดนะครับ เมนูนี้ และเราก็มาถึงสุดเด็ด 7 อันดับนะครับ ว้าวโดนใจ เมนูหมูอร่อยออนไลน์ครับ เมนูที่ 7 ของเรานี่ครับ ยกให้กับกุนเชียงเลยครับ ฟังดูแล้วน่าจะแบบว่าปกติธรรมดานะครับ ของกุนเชียงไม่น่าจะมีอะไรแปลกใหม่ แต่ กุนเชียงของเราที่เราจะแนะนำนี่คือกุนเชียงหงหยกครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นกุนเชียงที่แบบว่าสายสุขภาพกินได้เลยนะครับ ก็เพราะว่า มันน้อย หวานน้อย เค็มน้อยนะครับ แต่รสชาติอร่อยกลมกล่อมครับไอเรื่อง basic ทั่วไปของการไม่มีดินประสิว แล้วก็ไม่มีสารกันบูดเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่กุนเชียงคุณภาพดีจะไม่ทำกันนะครับ และครั้งแรกก็เจอกับความประทับใจเลยนะครับ เพราะว่าแกะกล่องออกมานะครับกุนเชียงไม่มันเลยนะครับ ไม่มีความมันเยิ้มอะไรที่มันดูความไม่น่ารับประทานตรงนั้นนะฮะที่สำคัญครับเราจะมาทอดหรือจะมาทำร่วมกับเมนูอื่นได้ทุกอย่างเลย แล้วก็อร่อยเหมือนกันเลยทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วนะฮะเขาก็มีทั้งหมูปลาและไก่นะครับ แต่เราเนี่ยเริ่มต้นจากการชิมกุนเชียงหมูก่อนนะครับสำหรับกุนเชียงหงหยกนี้นะฮะ เขาได้รางวัลเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอท็อป5ดาวหรือโอท็อปพรีเมียมมาตรฐานอย.มผชอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหมีเต็มไปหมดเลยการันตีครับ และเมื่อเราสั่งมาแล้วมาลองทำดูแล้วครับ ก็ยกนิ้วให้เลยครับกับความอร่อยครับ อยากให้ลองสั่งออนไลน์ดูครับ สั่งได้ทางเพจของเขาเลยนะครับกุนเชียงหงหยกราชบุรีนะครับ ลองเข้าไปดูกันนะครับ ครบถ้วนนะครับทั้ง 7 เมนูหมูอร่อยออนไลน์ครับ ชอบแบบไหนอยากลองแบบไหนก็ลองสั่งออนไลน์ได้เลยนะครับ และรสชาติเป็นยังไงนะครับประทับใจหรือยังไงก็ตามเนี่ยลองเข้ามาเม้นในเพจของเราหรือใน YouTube ของเราด้วยก็ได้นะครับ หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับคุณผู้ชมรายการของเรานะครับ ทางแสนดีมีสุข Channel นะครับ และอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แสนดีมีสุข Channel ครับติดตามสุดเด็ด 7 อันดับครั้งต่อไปครับใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ